คนหนึ่งนะที่ว่าโตเร็วกว่ากลายเป็นว่า
อืมอืม
วันเนี้ยอีกคนหนึ่งที่โตช้ากว่ากลายเป็นโตนำไปแล้ว
อืม ตอนเราเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY นะ FC วันนี้มาทาน
วัน
ข้าวกันครับ พาน้องเมย์มาทานข้าวข้างนอก
วันนี้มาคลินิกอีกแล้วนะคะ
อืม คือ ยังไงนะเมย์ เราถึงได้มาหาคุณหมอวันนี้ อัปเดต FC ฟังหน่อย
พอดีว่าช่วงนี้กินช่วงนี้อย่างว่าค่ะแพ้ท้องกลืนยาไม่ลงทีนี้ก็เลยได้ปรึกษาคุณหมอหมอก็เลยบอกว่า
อืม
ถ้ากินยาไม่ลงก็มีอีกทางหนึ่งก็คือ ฉีดยาเลยขอเลือกเปลี่ยนเป็นฉีดยาแทนนะคะ วันนี้ก็เลยคุณหมอก็เลยให้พยาบาลฉีดยาให้ แต่ว่าการฉีดยาเนี้ยก็คือต้องมาฉีดทุกอาทิตย์เป็นยากันแท้งนะคะ
อืมซึ่งคนที่ทำเหมือนเราเนี่ยก็คือต้องมียาตัวนี้ควบคู่ไปเรื่อยๆ
ใช
ใช่ไหม่ เหมือนเป็นเขาเรียกว่าเป็นฮอร์โมนใช่ไหม
เป็นฮอร์โมนส่วนมากคนทำอิกซี่จะ3
ฮอร์โมน
เดือนแรกอะจะอยู่ได้ด้วยฮอร์โมน ต่างจากคนท้องธรรมชาตินะคะ
ก็จะเหนื่อยหน่อยนิดนึงนะ FC ก็ ประมาณตอนนี้ก็เข้าอาทิตย์ที่7แล้วเหลืออีก5อาทิตย์ นะครับ
ใช่
ก็3เดือนแรกนี่ก็จะ สู้ๆนะ FC สู้ๆ
เขาบอกว่าจริงๆตอนเนี้ยที่เริ่มแพ้ท้องอะคือแค่เริ่มต้นนะ
อืม อ่า
<laughs> แต่กุมขมับ
ประมาณ
เขาบอกว่า ฮอร์โมนมันจะ peak สุดตอน week ที่8ถึง week ที่10
อืม
ไม่โอ้ my god
<laughs> สู้ไหว FC สู้ไหวแค่นี้สู้ไหว นะครับ
<laughs> คือขนาดแบบว่าจะกลืนยาไม่ลงอะค่ะก็เลยขอคุณหมอฉีดยาแทน
เพราะว่ายาที่กลืนไปแล้ว มันก็มีผลในเรื่อง ผืดผอมขึ้นมาด้วยใช่ไหม
ใช่คือกลัวเราอะอาเจียนออกมาเป็นยาแล้วมันจะไม่ได้ยาที่เรากินไง
วันนี้มาหาคุณหมอนะครับเราก็เลย
อ๋อ
เยี่ยมน้องๆด้วย
โตขึ้นนะครับ ก็ประมาณ6-7 มิล ส่วนอีกคนนึง
คุณหมอก็จะซาวให้ทุกครั้ง
นี่ คุณหมอก็ซาวให้ทุกครั้งนะครับที่มา
แต่ว่าครั้งนี้พิเศษคือคุณหมอให้ฟังเสียงหัวใจ
อืม ใช่ ใช่ เราก็อยากจะรู้ว่าน้องโตหรือยังเราก็เลยซาวดูปรากฏว่าโตขึ้นไหม
ใช่ โตขึ้นแต่ว่าโตไม่เท่ากัน ตอนแรกคนหนึ่งนะที่ว่าโตเร็วกว่ากลายเป็นว่า
เออ อืมอืม
วันเนี้ยอีกคนหนึ่งที่โตช้ากว่ากลายเป็นโตนำไปแล้ว
อืม
ก็เลยงงเหมือนกัน อีกคนหนึ่งนะคะที่โตช้ากว่าเสียงหัวใจเขาก็จะเบากว่าคนที่โตกว่าเสียงหัวใจก็จะ
อืม
ดังกว่า
อืม แต่เสียงหัว
พี่เหน่งได้อัดคลิปมาไหม
อัดคลิป คุณหมออนุญาตให้อัดคลิปได้ใน FC เพราะว่า เราดูใน YouTube ส่วนมากเวลาที่มีคนเข้าไปทำเกี่ยวกับเรื่องทำ ICSI อะไรเงี้ยเขาก็จะมีการขอถ่ายทำ YouTube ก็มีดังนั้นการถ่ายในห้องเนี่ยเราก็ถ่ายในส่วนที่ถ่ายได้ ได้ยินเสียงหัวใจน้อง ชัดเจนมาก อาจจะเป็นเพราะว่าคุณหมอเปิดเสียงดัง <laughs> ก็เลยได้ยินเสียงดังมากดังแบบตุ๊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 บดังชัดมาก FC แล้วก็แน่นด้วย
เมย์ก็พยายามหายใจเบาๆเนาะกลัวเสียงหายใจตัวเองอะไปบังเสียงหายใจหัวใจเด็ก
ตื่นเต้นใน FC ตื่นเต้นเพราะว่ารอบที่แล้วเรากะว่าจะได้ยินเสียงหัวใจน้องแต่คุณหมอบอกว่ายังก่อนนะครับยังก่อน
ยังแบบว่าน้องยังตัวเล็ก
พอมาวันนี้ได้ยินเสียงหัวใจแล้วถือว่าเป็นการ อัปเดตเนาะ อัปเดตให้แม่ๆได้เห็นว่าน้องตอนนี้โตแล้วนะเสียงหัวใจก็มีแล้วนะผมอัปเดต
ค่ะ
ก็เดี๋ยวทานข้าวเสร็จเดี๋ยวก็จะกลับ
มีคนพี่ FC พอดีเมย์ไปเจอคอมเมนต์หนึ่งนะคะ บอกว่าน้องเมย์ลองไปดูคนที่มีแฝด5 4อะไรเงี้ย
แฝดห้า
ใช่เมย์ก็เลยเข้าไปดูเนาะ ส่วนมากก็คือคุณแม่ก็จะแพ้ท้องกันทั้งนั้นนะคะก็จะอ้วกด้วย ก็จะเป็นอะไรที่แบบว่าโอเค เราเป็นเรื่องปกติ แล้วเมย์มีอาการท้องผูกนะคะมีใครแนะนำเรื่อง อาหารที่แก้ท้องผูกได้บ้าง
มี FC เขาก็แนะนำมาอยู่ว่าให้กินอะไรเปรี้ยวๆไง
แล้วทีนี้ไม่บางทีเรากินมะม่วงเปรี้ยวอย่างเงี้ยมะม่วงมันทำให้แน่นท้องนะ
มะขาม ก็ต้องกินอะไรที่เปรี้ยวๆเหลวๆ
ทีนี้ว่า คุณหมอเขาก็เลยให้ยาเพิ่มมาเป็นยา น้ำมันละหุ่งช่วยเรื่องการขับถ่ายมาอีกนะคะ แต่ว่าตอนแรกเนาะที่คุณหมอให้มาเนี่ยคุณหมอบอกว่ากินเมื่อมีอาการใช่ไหมคะ แต่ทีเนี้ยก็เลยบอกคุณหมอว่าเมื่อวานก็ไม่ได้ถ่ายท้องอะไรอย่างเงี้ยคุณหมอก็เลยบอกว่าโอเคงั้นเอายา น้ำมันละหุ่งอีกตัวหนึ่งอะไปทานทุกวันละกัน ให้ผ่านช่วงวิกฤตไปก่อน
ช่วงที่ ยังผุอยู่
ท้องผูกแล้วเขาไม่อยากให้เรามีการเบ่งถ่ายจากร่างกายมากด้วย เขาก็เลยอยากให้ใช้ยาทุกวันไปก่อนจนแบบ ก็เลยถามว่าเนี่ยเราสามารถใช้น้ำมันละหุ่งตัวเนี้ยได้ติดต่อกันนานๆได้ไม่เกินเท่าไหร่ทุกวัน คุณหมอว่าได้อยู่เดือนนึงนะ ให้มันผ่านช่วงวิกฤตไปก่อนถ้าเดือนนึงมันก็จะ3 เดือนพอดีนะ เกือบ3 เดือน
พอเราเหลืออีกแค่5 อาทิตย์
ใช
FC 5 อาทิตย์ก็ประมาณเดือนหนึ่ง
่
ก็พอดี โอเค แต่พาน้องเมย์นะ FC พามาทานอาหาร FC อย่าตกใจนะทำไมหน้าผมแดง
เป็นไฟ
เป็นไฟ ร้านแบบว่า สไตล์โบราณโบราณ FC นี่
เมย์ก็ซดน้ำซุป คือเวลากินมัน อย่างอาการเมื่อเช้าก็คือปกติมันก็ไม่มี จริงๆอ่ะก่อนหน้านี้ หลายวันนะคะไม่ค่อยมีอาการตอนเช้าเท่าไหร่ แต่กลายเป็นว่าช่วงเนี้ยวันเนี้ยมีอาการตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นหนักขึ้นแล้วก็รู้สึกว่ายาที่หมอให้มาเริ่มเอาไม่อยู่
เอาไม่อยู่
รู้สึกว่าโอเค let it be คือ ปล่อยไป
อืม
อันนี้ก็คุณหมอ
โอเค
จริงๆก็มีคนแนะนำมาว่าจริงๆถ้าวันหนึ่งเราแพ้ท้องจนเรากินไม่ได้จริงๆอ่ะ
อืม
หลายวันอ่ะจริงๆเราควร มาโรงพยาบาลมาให้น้ำเกลือนะ
อ๋อ
เพื่อที่ร่างกายเราอ่ะจะได้สดชื่นแบบว่า มันไม่ถ้ามันไม่มีอะกินอะไรไม่ได้เลยอ่ะมันควรจะมาให้น้ำเกลือ
อืม
อืม
ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศที่อยู่ที่นี่นะ FC แพ้ท้องก็ถือว่าน้องก็ยังอยู่เนาะ มีอาการ ที่เราก็เบาใจขึ้น นะครับ โอเคครับผม FC วันนี้ผมมาทานอันนี้เขาเรียกว่าอะไร
อันของพี่เหน่งเรียกว่าข้าวสตู
ข้าวสตูอันนี้คือร้อนนะ FC เนี่ยจับไม่ได้
ตอนแรกหนูอยากกินข้าวหน้าเป็ดแต่ว่ามาแล้วไม่มี เมย์ก็เลยสั่งเป็นเฝอมาแต่อาจจะกินไม่หมดนะคะเพราะว่ามันเยอะไป
นี่เดี๋ยวห่อกลับบ้านนะ FC
หอกปะ
หัวใจเต้นก็146 ครั้ง